จริงๆนะครับเท่าที่เคยทำคดีมาค่อนข้างจะนำสืบหักล้างยาก
อืม
คือหมายความว่าฝ่ายผู้กระทำความผิดนะ
ครับ
นำสืบหักล้างในส่วนของทรัพย์ที่ถูกยึดได้ยาก
อืม
ครับ
ยากจริงๆนะครับปัจจุบันนี้
ครับ
มันก็คงยากแหละครับเพราะมันก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะทำอาชีพอะไร
อันนี้คือ
อืม
ใช่เพราะถ้าเกิดบอกว่า200 ล้านมาจากที่ไหนได้ถ้าบอกได้อย่างเช่นบอกมีมรดกมาตั้งแต่สมัยคุณทวดคุณปู่
อืม
อืม
คุณย่าเงี้ยอันนี้คือได้
ไม่รู้ที่มาที่ไป
แต่ถ้าเกิดไม่รู้ที่มาที่ไปสันนิษฐานว่า
มาจากยาเสพติดแน่นอน
ได้มาจากยาเสพติดแน่นอน
ใช่ซึ่งถ้าเกิดเป็นกรณีตามพรบมาตรการเนี่ยเขาบอกให้ทรัพย์เนี่ยตกแก่กองทุนยาเสพติดตรงนี้เพื่อนำเงินเนี่ยกลับมา
อืม ใช้ในการปราบปราม
ใช้ในการปราบปรามอีก นะครับ
เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องการครอบครองเพื่อจำหน่ายเนี่ยแค่มียาบ้าประมาณ 15-20 เม็ดเนี่ยนะครับถ้าเป็นยาบ้าที่มีสาร
ครับ
เอมเฟตามีน
บริสุทธิ์เนี่ยคำนวณได้ตั้งแต่
นะฮะ
375 มิลลิกรัมขึ้นไปเนี่ยท่านถูกสันนิษฐานว่าเป็นการครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
ครับ
อืม
นะตรงนี้ก็ต้อง แค่ 15-20 เม็ดนะครับยังเพื่อจำหน่ายเลยนะครับ
ครับ
อืมนะครับก็ดีครับผมว่าโทษออกมาหนักๆเลยเพราะยาเสพติดเนี่ยผมว่าเป็นตัวบ่อนทำลายประเทศเราเยอะมาก
อืม อืม ครับ
ครับ
นะครับ อ่ะพอแล้วยาเสพติดจันไม้ได้
ครับ
ครับ
ความรู้กันพอสมควรแล้วแล้วก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมให้หลีกไกลยาเสพติดให้มากที่สุด
ใช่อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลย
ครับ
อย่าไปเกี่ยวข้องกันเลย
เพราะถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันออกมายาก
ครับ
นะครับ
นะครับ
มาคดีต่อมานะครับก็คือ คดีที่นะครับ หมอปลอมไม่เรียกหมอป๊อปนะผมเรียกเป็นหมอปลอมแล้วกันนะครับที่ได้ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็คือน้องกระแตนะครับก็คือพริตตี้สาวนะครับที่ไปฉีดสารฟิลเลอร์นะครับช็อกหมดสติแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทรามานะครับ
อืม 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 พักหนึ่ง
สักพักหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คือทางกฎหมายเนี่ยจันมาจริงๆคือเขาบอกว่าเคสนี้ก็คือเหมือนอยู่ได้ด้วยเครื่องหายใจอย่าง
อืม ครับ
ครับ
อืม
นี้จริงๆก็ถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อไหร่จันมาช่วยเล่าเป็นเกร็ดให้ท่านผู้ชมรู้นิดนึงว่าบางคนเนี่ยเหมือนนอนเป็นเจ้าชายนิทราอย่างเงี้ยแค่ว่าถ้าถอดเครื่องออกซิเจนออก
ทำอะไรไม่ได้อืม
ตายหรือยังในทางกฎหมาย
ครับก็คือตามกฎหมายบอกว่าในการที่จะ
สันนิษฐานว่าเขาตาย
ดูว่าบุคคลใดถึงแก่ความตายหรือไม่เนี่ยคือตายตามความเป็นจริงนะไม่ใช่ตายทางกฎหมายนะ
ครับ
ตายในความเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่าให้แพทย์เนี่ยเป็นผู้วินิจฉัย
อืม
ครับ
แพทย์วินิจฉัยคราวนี้ ต้องมาดูต่อว่าแล้วแพทย์วินิจฉัยยังไง
ถือหลัก
ความจริงมันก็มีด้วยกันสอง
อะไรครับ
สองแนวคิด
แนวคิดนะครับแนวคิดดั้งเดิมแนวคิดสมัยก่อนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดจะดูว่าใครถึงแก่ความตายนั้นหนึ่งก็คือต้องมีสมองอยู่ทำงานมีหัวใจอยู่ทำงานแล้วก็
อืม
ครับ
มีปอดอยู่ทำงาน
อืมครับ
ถ้าทั้งสามอย่างอยู่ทำงานเนี่ยก็หมายถึงบุคคลนั้นเนี่ยตายในทาง
อืม
การแพทย์ซึ่งส่งผลให้เป็นการตายในทางกฎหมาย
อืม
ครับ
ครับ
แต่ในแนวช่วงหลังในแนวปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงไปในวงการแพทย์นะ
อืม ครับ
ก็คือมองว่าบุคคลใดถึงแก่ความตายเมื่อ
อืม
สมองตาย
อืม
นะหรือทางการแพทย์จะเรียกว่าแกนสมองตายนั่นเองนะครับ
อืม
อืม
ก็คือต้องมีแพทย์ลงความเห็น
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าในเคสนี้ถ้าเกิดบอกว่าแกนสมองตายแล้วเนี่ยถ้าแพทย์ลงความเห็นแล้วก็ถือว่าถึงแก่ความตายได้ นะครับตั้งแต่ตอนที่ยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
อืม
ครับ
นะครับ
อืมครับทีนี้เมื่อพอตายลงเนี่ยเดิมคราวที่แล้วจำได้ไหมอาจารย์หมายเราก็อาจารย์หมายอาจารย์ตุลเราก็มาเล่า
ก็แจ้งข้อหา
เราก็จะข้อหาว่าเป็นทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัส
ครับ
ถูกไหมครับครั้งนี้เนี่ยข้อหาเปลี่ยนแปลงไปยังไงอาจารย์ตู่
ครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อหาก็คือเริ่มต้นจากประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับซึ่งโทษตามกฎหมายคือจำคุกไม่เกิน10 ปีนะครับปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ อีกข้อหาหนึ่งเนี่ยก็เป็นข้อหาในเรื่องอีกกฎหมายหนึ่งนะครับก็คือเป็นผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาตนะครับก็จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 30,000 บาทซึ่งความผิดทั้งสองอันเนี่ยถือว่าเป็นความผิดที่
อือฮึ
เป็นการกระทำครั้งหนึ่งเนี่ยการกระทำหนึ่งครั้งกรรมเดียวเนี่ยเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายตัว
อืม อืม
หลายบท
นะครับซึ่งศาลก็อาจจะต้องลงโทษนะ
ครับ ในบทที่หนัก
ในบทที่หนักที่สุดก็คือในเรื่องของการประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ครับตามประมวลกฎหมายอาญานะอันนี้นะครับ
อืม อ่ะอาจารย์มายงั้นผมถามอาจารย์มายอีกประเด็นหนึ่งนะอาจารย์ตุ่มกี้อธิบาย
ครับ
ครับ
เรื่องโทษแล้วถามอาจารย์มานิดนึงในเรื่องนี้เนี่ยมีหลายคนถามว่าเอ๊ะพอหมอปลอมเนี่ยนะครับเข้ามามอบตัว นะเข้ามาตามหมายเรียกเนี่ยแล้วทำไมตำรวจเนี่ยถึงปล่อยกลับทำไมไม่จับขังเลยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านบางทีมาปุ๊บจับขังเข้าคุกเลยอาจารย์มาย
คือในการทำของเจ้าหน้าที่ในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเกิดการทำผิดเกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยแล้วเนี่ย
ครับ อืม
อืม
อันดับแรกคือเขาจะออกหมายเรียกก่อน
อืม
ถ้ามาตามหมายเรียก
อืม ครับ
และไม่มีเหตุที่จะหลบหนีมารับทราบข้อกล่าวหา
มารับทราบข้อกล่าวหา ครับ
และไม่มีเหตุที่จะหลบหนีเนี่ย
ครับ
ทางพนักงานสอบสวนก็มีดุลพินิจที่จะให้ประกันตัวได้
ก็จะ ให้ประกัน
นะ
อืม
ครับ
นี่คือประเด็นนี้เขาถึงปล่อยไปนะครับเป็นที่สองถ้าเกิดว่าออกหมายเรียก
แล้วไม่มา
ออกแล้ว
ครับ
ไม่มา
ครับ
บางครั้งก็อาจจะออกให้สักครั้งสองครั้งเรียกแล้วไม่มา
อืม
ชัดเจนแล้วว่าไม่มาแน่ๆก็จะออกหมายจับ คราวนี้บอกหมายจับเนี่ย มันก็จะมีพฤติการที่ว่าไม่อยากมาเนี่ยก็มีพฤติการที่
หลบหนี
หลบหนีได้ดังนั้นพนักงานสอบสวนก็อาจจะมีดุลพินิจว่าบอกว่ามีพฤติการหลบหนี
อืม
ดังนั้นก็อาจจะไม่ให้ประกันตัวได้
อาจจะ ไม่ให้ประกัน
ซึ่งเห็นในโทรทัศน์เนี่ยหลายๆคดีเลยที่เป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวนั่นเอง
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
นะก็เป็นคดีประมาทนะครับ
เป็นอย่างนั้นเอง ก็เป็นคำแนะนำอีกครับว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่า มีหมายเรียกมีอะไรมาแล้วเนี่ยก็ไปพบเจ้าหน้าที่โดยดีนะ
อืม
อืม
จะได้ไม่ต้องออกหมายจับและเกิดว่าเรา เป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
อืม
จะได้รับการประกันตัวได้นั่นเอง
อืม
นะครับถ้าเราไม่ได้มีพฤติการที่จะหลบหนี
อืม เอ๊ะอาจารย์หมาย
ครับ
พวกหมายเรียกอะไรพวกนี้เนี่ยต้องให้เป็นคำสั่งจากศาลที่เราจะได้รู้เราจะรู้ยังไงรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นหมายจริงหมายปลอมเป็นยังไงอาจารย์หมาย
ถ้าเป็นหมายเรียกนี่จะออกโดยเจ้า
พอจะบอกได้ไหม
เจ้าพนักงาน
หน้าที่เลยเ
เจ้าหน้าที่ได้เลย
ได้
จ้าพนักงานได้เลยนะครับ
นะครับก็คือดู
ยกเว้นหมายจับกับหมายค้นนะครับหมายจับบุคคลที่
อืม อืม
ขัดขืนหมายเรียกเนี้ยต้องไปขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับหรือการจะ
ครับ
อืม
เข้าไปค้น
ครับ
บ้านหรืออะไร
อืมอืม
เคหสถานนะครับอันนี้ก็ต้องขอหมายค้นจากศาลนะครับ
ครับ ก็มีเคสที่กรณีที่สามารถจับได้โดยไม่ต้องมี
อืม ครับ มีหมาย
หมายจากศาลมีกรณีใดบ้างอาจารย์ตู่
อ่า
กรณีที่จับกุมกันได้โดยไม่ต้องมีหมายจับก็คือเช่นทำความผิดซึ่งหน้า
อืม
ครับ
นะครับ
เห็นกันเลยกำลังตีหัวเลย
เห็นกำลังตีกำลังแทงกันกำลังยิงกัน
อันนี้แน่นอน
นะครับ
นะครับเพราะมัวแต่ไปขอหมายมาก็ไม่ทัน
นะ
ไม่ทันแล้วนะครับ
แล้วล่ะ
นะครับ
ก็คือพวกที่กระทำความผิดซึ่งหน้าอันนี้อาจจะไม่ต้องออกไม่ต้องมีหมายจับจากศาลก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เป็น
อันนี้ก็เขาก็อยู่ในขั้นที่ว่าให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะให้อัยการสั่งฟ้องนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ดู ผลของคดีต่อไปนะครับ
ซึ่งจากเคสนี้นี่เองนะครับจริงๆเราก็ขอเตือนท่านผู้ชมแล้วกันนะครับหลังจากเคสนี้ออกมาเนี่ยทางอย.เนี่ยก็ได้ออกมาเตือน
ครับ
น้องๆผู้หญิงนะครับพี่ๆผู้หญิงทั้งหลายนะครับที่ต้องการสวยนะครับก็กรุณานะครับใช้ความระมัดระวังอย่างให้ถูกต้องนะครับว่าการที่ไปฉีดสารพวกฟิลเลอร์เนี่ยนะครับก็บอกปัจจุบันเนี่ยยาที่ได้รับการ ตรวจสอบและขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เนี่ยมีอยู่เพียงชนิดเดียวคือสาร ไฮยารูลอนิกแอซิดนะครับ
อืม
จำนวน30ทะเบียนจาก6บริษัทซึ่งมีทั้งสารเดี่ยวและผสมยาชานะครับซึ่งมีปริมาณเนี่ยยาตั้งแต่ขนาด3มิลลิกรัมถึง25มิลลิกรัมต่อ1หลอดฉีดนะครับแล้วก็เป็นยานำเข้าทั้งหมดเลย
อืมครับ
นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ายาตัวนี้เนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในทางการแพทย์แก้ไขความพิการต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเลี่ยงเอาไปใช้คือสมัยก่อนเนี่ยคือพวกอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไปช่วยคนที่อาจจะโดนแผลเป็นแผลเป็นอะไรพวกนี้
มันเพิ่มเนื้อเยื่อครับพวกนี้
เพิ่มเนื้อเยื่อ
ครับ
นะครับให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเอาไปใช้ในการเสริมความงามนะครับ
เป็นการเอาไปปรับใช้มากกว่านะ
แต่เขาบอกว่ายาตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าห้ามใช้กับคนที่แพ้สารไฮยารู
โรเนต
โรเนตนะครับและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่อเนื้อเยื่อตัวเองหรือโรคเบาหวานหรือเจ็บคอเป็นประจำปวดข้ออย่างเฉียบพลันนะครับคนท้องหรือคนให้นมบุตรหรือคนที่อายุต่ำกว่า
ครับ
18และการฉีดเนี่ยห้ามฉีดลงไปในหลอดเลือดหรือบริเวณรอบดวงตากระดูกเอ็นพังผืดห้ามใช้เพื่อเพิ่มขนาดหน้าอกและห้ามใช้ร่วมกับการรักษาอื่นๆผม
ครับ
อืม
ฟังแล้วถ้าเราไม่ใช่หมอเนี่ยเราไม่มีความชำนาญเลย
จะรู้ไหมครับไม่มีทางนะ
คือ เท่าที่ผมฟังผมว่าข้อที่หนึ่งคือไม่ควรฉีดเลยถ้าไม่จำเป็น
ครับ
นะข้อที่สองถ้าฉีดด้วยความจำเป็นก็ควรจะอยู่ในสถานพยาบาลมี
ครับ
ที่ถูกต้อง
มีการตรวจสอบจากแพทย์ก่อน
ใช่มีการตรวจสอบก่อนว่า
คุณแพ้อะไรบ้าง
แพ้อะไรตรงนี้ไหมและถ้าเกิดว่าไม่แพ้แล้วถึงจะฉีดก็ควรอยู่ในสถานพยาบาล
ใช่ นะครับมีการควบคุม
เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรไปจะได้ช่วยเหลือทัน
ครับ
นะครับ
นะ
มันมีข้อบ่งใช้เยอะมากนะครับ
ครับ
ห้ามนู่นห้ามนี่นะ
ครับ
ครับ
คนเราบางครั้งคิดว่าเราชำนาญนะตัวที่ไม่ประกอบวิชาชีพนะอาจารย์หมายแล้วก็ไปทำอย่างนี้เนี่ยก็ผมว่าคล้ายๆกันหนังฮอลลีวูดเรื่องนึงเลยที่จริงๆตัวเองไม่ใช่หมอแต่ปรากฏว่าก็ไปทำตัวเหมือนว่าตัวเองเป็นหมออย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะครับคือเขาคิดว่าเอ้ยเขาเป็นผู้ช่วยแพทย์มาแบบชำนาญแล้ว
ครับ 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 ครับก็เดี๋ยวในเบรกที่2 นะครับท่านผู้ชมสามารถโทรมาปรึกษาข้อกฎหมายได้นะครับทั้งข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้ หรือ
อืม
ข้อกฎหมายท่านผู้ชมคาดว่ามันจะเกิดขึ้น
ครับ
อืม
จะป้องกันไว้ก่อนที่จะต้องไปแก้ไขเนี่ยก็ดีนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
อืม
023383834-6 นะครับ
ครับ
023383834-6 สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่เราคุยเกี่ยวข่าว เรื่องอื่นก็ปรึกษาได้
อืม
นะ
นะครับนอกจากช่องทางในการที่โทรมาแล้วเนี่ยมีอีกช่องทางหนึ่งนะ
อืม
ถ้าไม่ทันนะฮะถ้าไม่ทันก็
ครับ ถ้าไม่เกิด
Facebook นะครับซึ่งหลายท่านเล่นอยู่แล้วนะครับ
อืม
search นะครับภาษาไทยนะครับพิมพ์ว่าทนายหน้าใสนะครับท่านก็จะเจอ Facebook ของทีมงานเรานะครับสามารถไปโพสต์คำถามข้อสงสัยข้อกฎหมายที่ต้องการถามได้นะครับทางทีมงานเราจะตอบให้อย่างรวดเร็วนะฮะ
อืม
ครับ
อืม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงที่2ครับ
นะครับ